สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องของวายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของปาล์มนะคะ ก็อยู่ในช่วงโควิดนะคะ เราก็เลย ทางเรียนเขาก็แจ้งมาว่าไม่มีการเรียนการสอนต้องเอาการบ้านให้ผู้ปกครองไปเอาการบ้านมาทำที่บ้านนะคะ ไปเอาที่โรงเรียนแล้วกลับมาทำที่บ้านแล้วก็ครูก็จะให้มาเป็นเล่ม แล้วก็เอามาทำที่บ้านก็วัน ให้มาสัปดาห์ละเล่ม สัปดาห์ละเล่มแต่ไม่ได้ทำทั้งเล่มนะคะ ก็ครูก็จะให้แปะแปะแปะมาว่าเป็นการบ้านนะคะ ก็ หน้าละ วันละหน้า <laughs> ประมาณนั้นได้ค่ะ ก็สัปดาห์หน้าก็เอาไปส่งก็คุณครูก็จะให้การบ้านมาใหม่นะคะ น่าสงสารเด็กยุคนี้จริงๆนะคะ ก็อยู่ในช่วงโควิด เปิดเทอมวันแรกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ <laughs> มีชุดพละ มีชุดนักเรียน มีรองเท้า มีอะไรทุกอย่างแล้วแต่เด็กก็ไม่ได้ไปเจอเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จักกับเพื่อนคนไหนเลย น่าสงสารมากเลย เดี๋ยวไปดูพี่ปาล์มกันดีกว่าค่ะว่าการบ้านที่ได้มามีอะไร แล้วพี่ปาล์มก็กำลังทำการบ้านอยู่ด้วยตอนนี้ ไปดูพี่ปาล์มกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นการบ้านชิ้นแรก ของเด็กนักเรียนนะคะ เด็กนักเรียนในยุคโควิดเรียนที่บ้าน นี่เปิดเทอมวันแรกก็ไปรับการบ้านมาทำเลย เป็นระบายสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระบายสีช้าง
เปิดเทอมวันแรกของเด็กๆ แต่ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ โควิด
โควิดเหรอ
ใช่เอาการบ้านมาทำที่บ้านก่อน
ตรงนั้นพี่ปามระบายอะไรเหรอครับ
ท้องของมันครับ ออกนอกนิดเดียวครับ
ไปนั่ง ออกนอกนิดเดียว ไปนั่งบนโต๊ะไหม
ไม่ครับ นอนสบายเลย
และนี่ก็คือชุดพละใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ชุดพละมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ โทรหาพี่ตอง มาดูชุดพระ เด็ก นักเรียนใส่ชุดพละกันนะ ใช่ไหม
ถั่วใครนะ
ดองดอง
ถั่วพี่ตองเหรอ
ดองดองไงครับ
ชอบไหมกับระบายสี
ชอบครับ ตรงนี้ระบายเท้าของมันนี่เล็บของมัน ตรงนี้หางของมัน
ครับ ระบายยากไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ยากเลยเหรอครับ
ไม่ยากเลยครับ
ง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่าย เพราะพี่ปามทำบ่อยไหม ระบายสีบ่อยไหมที่บ้าน
บ่อยครับ
บ่อยเหรอ ตรงนั้นเราเว้นไว้ทำไมอะครับ
อะไรครับ
ตรงนั้นเราเว้นไว้ทำไมอะครับ
อะไร
หน้าที่เล็บเท้าช้างอะครับ เว้นไว้ระบายสีอะไร
ไม่มันเข้าไปนิดเดียวครับ
แล้วจะระบายเล็บเท้ามันสีอะไรครับ
เทาครับ
สีเทาเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค
ช้างตัวนี้ดุมากเลยดูตามมัน
อะไรนะ มันเป็นยัง
ช้างตัวนี้มากเลยดูตามมัน
อ๋อ ตามันทำไมอะ
เพราะว่าตามันดุ
ตามันดุ
ใช่
ตามันแบบนี้เขาเรียกว่าตาดุเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค พี่ปามีสีเยอะไหม
เยอะครับดูสิ
เอาดูนี่ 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 โอ้ พี่ปามีของ มีสีเยอะแยะไปหมดเลย
น้ำตาลด้วยมีสีน้ำตาลด้วยดำก็มี
ดำก็มี โอเค เสร็จไหมครับวันนี้
ฮะ
ระบายเสร็จไหมครับวันนี้
ครับ
เล็บเท้าช้างสีอะไรอ่ะพี่ปาล์ม
ฟ้า
สีฟ้าเหรอ ไหนพี่ปาล์มบอกแม่ว่าพี่ปาล์มจะระบายเล็บเท้าสีเทาอ่ะครับ เพราะว่าอะไรถึงเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอะครับ
เพราะว่าให้มีสีฟ้าครับ
ไม่มีสีอะไรนะ
มีสีฟ้าครับ
ไม่มีสีเทาหรือเปล่า
ไม่มีสีเทาครับ
ก็เลยใช้สีฟ้าแทนใช่ไหม
ใช่
และตอนนี้ พี่ปาล์มก็หาย แล้วทิ้งแม่ไว้กับกระดาษของน้องช้าง พี่ปาล์มไปเติมพลัง ถามว่าไปไหนบอกว่าไปเติมพลัง น่าจะหิวแล้วทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรให้พี่ปาล์มกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายกันต่อนะ นี่คือไปอาบน้ำมาแล้วใช่ไหมครับ เปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหม จะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งใจหน่อยนะ เหลาสีก่อนไปแล้วพี่ปาล์ม เหลาสีก่อน พี่ปาล์มมันหมดแล้ว โอเค เหนื่อยไหม
ไม่
ไม่เหรอ เมื่อกี้บอกว่าเหนื่อย <laughs> พอแม่ถ่ายแล้วบอกว่าไม่เหนื่อยเลยนะ ฮะ พอแม่ถ่ายบอกว่าไม่เหนื่อยเลยนะพี่ปาล์มนะ
ใช่
<laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าเหนื่อยอยู่เลยทุกคน ระบายให้สวยนะคะ ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันออกข้างนอกครับลูก ช้างพี่ปาล์มตัวสีอะไรอะ
น้ำเงินกับน้ำเงินครับ
น้ำเงินกับน้ำเงิน พี่ปาล์ม พี่ปาล์มใช้สีน้ำเงินคนละสีกันแล้วแม่ว่า
อะ
พี่ปาล์มต้องใช้สีน้ำเงินอันนี้สิ มันคนละสีกันแล้วแม่ว่า
ไม่จะเอานะ
นี่อันนี้มันน้ำเงินเข้มเข้มมากเลยนะ มันตัดกันนะ มันไม่เหมือนกันแล้ว ฮะ
ให้มันเป็นช้างสีรุ้งครับ
ให้เป็นช้างสีรุ้งอีกแล้ว มันออกข้างนอกนะระวังด้วย
ออกนิดเดียวครับ เราได้ระบายหางมันอีก เดี๋ยวเสร็จเลย ได้ไปเล่นโทรศัพท์
<laughs> จะเล่นอะไรนะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ ของใครอ่ะ จะเล่นของใครอ่ะ
หมอมิ
ไม่ เดี๋ยวจะให้นอนแล้ว ทำการบ้านเสร็จก็จะให้นอนแล้ว ระบายหางอ่ะ ไอขอดูหน่อยนะ ว้าว น่ารักจังเลย หางสีอะไรอีกครับ หางสีอะไร
เดี๋ยว
เสียงฝนตกไหม
ยังเป็นอยู่
ทำอะไรอ่ะ ระบายเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอครับ ชโยได้ยังเสร็จแล้ว จะได้ไปเล่นแล้ว โย สวยไหมไหนขอดูก่อน ชูขึ้นสูงๆ ว้าว ช้างนี่ชื่อว่าอะไร พี่ปั๊มตั้งชื่อให้มันชื่อว่าอะไร
อาดูฟัน
อะไรแฟน แล้วมันชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่าอะไรดี
ช้าง
พี่ช้าง แล้วไม่มีชื่อให้มันเหรอ ชื่อเฉพาะของมันชื่อว่าอะไรดี
อาดูแฟน
<laughs> พี่ปั๊มตั้งเองไม่ให้พี่ปั๊มตั้งเอง เหมือนหมาพี่ปามอ่ะ หมาพี่ปามชื่อไอด้าใช่ไหม ช้างตัวนี้พี่ปามจะตั้งชื่อว่าอะไร คิดเร็ว ให้มันชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีนะ คิดออกไหม
บันดูน
ชื่อบอลลูน
ช้างตัวนี้ชื่อบันดูน
ทำไมถึงอยากให้ชื่อบอลลูน เพราะว่า
ช้างตัวนี้ชื่อบอลลูนเพราะว่า ช้างที่เป็นบอลลูนมันนิสัยดีครับ
นิสัยดี มันอ้วนด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันอ้วนเหมือนบอลลูนใช่ไหม
ใช่
มันตัวใหญ่เหมือนบอลลูนเลยใช่ไหม
ใช่
ก็เลยอยาก
ตัวใหญ่แบบนี้เลย
โอ้โห
เขาเหมือนแม่วาเลย
จริงเหรอครับ
จริงครับ
โอเคครับ ไปเล่นได้ เอ้ย ไปนอนได้ บ๊ายบายคนดูก่อน
บาย